สวัสดีครับ วันนี้พบกับเราอีกครั้งนะครับผมที่ช่อง TEMCO-AP Channel นะครับ แล้ววันนี้นะฮะก็วันที่เราจะมาเสนอข่าวล่าสุดและเป็นข่าวที่ทุกคนกำลังสนใจกันอยู่นะครับผม โดยที่ข่าวนี้คือ ผู้ชุมนุมต่อต้านการรัฐประหารในเมียนมารวมตัวกันชุมนุมต่อเป็นวันที่สี่ แม้ว่ากองทัพเมียนมาประกาศกฎอัยการศึก และสั่งห้ามรวมตัวกันเกิน ห้า คนแล้วก็ตาม การชุมนุมเหล่านี้เกิดขึ้นหลังจากรัฐประหารเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่มีการควบคุมตัวนางอองซานซูจี หัวหน้าพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย และผู้นำคนอื่นๆของพรรค ไม่ใช่แค่นั้น ยังทำให้ผู้คนในหลากหลายสาขาอาชีพประกาศรวมตัวกัน อารยะขัดขืน ซึ่งก็คือการไม่ให้การร่วมมือกับกองทัพ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ครู พนักงานรัฐ เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ กองทัพเมียนมาได้ประกาศห้ามรวมตัวกันในหลากหลายเมือง และสั่งผู้คนห้ามออกนอกที่พักอาศัยเป็นบางช่วงเวลา ซึ่งก็คือช่วงเวลาเคอร์ฟิว แต่เมื่อเช้าวันจันทร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ ชาวนครย่างกุ้งหลายคนได้รวมตัวกันใกล้พระธาตุซูเล และผู้คนใกล้พระธาตุซูเล และมีผู้คนมารวมประท้วงราว หนึ่งพัน คน ผู้ชุมนุมหลายคนมองว่าการที่กองทัพเมียนมากล่าวหาว่าการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการทุจริตครั้งใหญ่ เป็นเพียงการกล่าวอ้างที่ต้องการอำนาจกลับคืนมาเท่านั้น จึงต้องการให้เลิกรัฐประหาร ปล่อยตัวนางองซานซูจี และคืนประชาธิปไตยแก่ชาวเมียนมาทันที ก็ขอขอบคุณคุณแนตตี้อินเมียนมามากนะครับผมสำหรับวิดีโอแล้วก็รูปนะฮะเพื่อจะได้เอามาทำคลิปคลิปนี้นะครับผมสำหรับทุกคนนะครับที่ฟังอยู่นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง TEMCO-AP Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ